ใส่เสื้อแขนสั้นนะคะทุกคนตอนนี้ นางจะเอาเรือท่าเรือขึ้นค่ะ อาทิตย์ที่แล้วน้ำลดมาก นางไม่เอาขึ้น นางไม่มีเวลา นางทำงานเยอะ นางจะเอาขึ้นยังไง ว่าจะลงไปพายเนี่ย ฝนมาอีกแล้วค่ะ มีหงส์สามตัวค่ะ ทางโน้นเขาไม่ลงมาข้างล่าง ดีที่อากาศไม่หนาว อาทิตย์ที่แล้วน้ำเหลือน้ำลดประมาณ 4-5 เมตรค่ะ อันนี้น้ำมันขึ้นนะคะ แรกๆนางจะลงน้ำนะคะ บอกว่าลงทำไม เห็นไหมคะสองสมองมันก็ง่ายขึ้น น้ำเย็นมากนะคะ แต่อากาศไม่เย็นดูสิมันจะขึ้นไหม ขึ้นนะคะ เห็นไหม ก็เอาขึ้นมาได้แป๊บเดียว เรามีเครื่องทุ่นแรงอยู่แล้ว จากง่าย จากยากก็กลายเป็นง่ายขึ้นโอ้วันนี้อากาศดีๆ อยู่ข้างนอกได้นานค่ะ แต่น้ำเย็นมากๆ ลงแช่น้ำเย็นๆเนี่ยดีนะคะ สัก10 นาที 5 นาที แล้วแต่ร่างกายของเรา ก็เหมือนแช่น้ำแข็งนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราลากเข้าเมืองค่ะ เมื่อกี้นี้ปู่โทรมา ถามว่าโหลดวิดีโอเข้าหรือยัง ฝนตกแล้วอินเทอร์เน็ตมันรวนค่ะ บอกแกแล้วบอกว่าไปโหลดที่ในเมือง ฝนมันตกมันก็โหลดยากหน่อย ดูเอามาพร้อมกันหมดทุกอย่างแก โอ้โห นางจะลากมาทุกอย่างเลย หนักนะน่ะ ใส่กางเกงขายาว ค่อยจะลงไปพายเรือค่ะ บางครั้งใจมันได้นะคะ แต่ร่างกายมันบอกว่าไม่ไหว บอกแกให้ไปไว้หลังซาวน่า ถ่ายทุกขั้นตอน ปู่กับย่าจะได้เห็นว่าเราทำอะไร เก็บไว้หลังนี่ค่ะ โอเคเลย ก่อไฟค่ะ ชอบอากาศจังเลยวันเนี้ย
Med Klein och snackar ihop sig. De har varit inne på majoriteten av målen den här säsongen för Malmö, men ändå inget givet fjäll.
แกจะเปลี่ยนที่จอดค่ะ
Kjellman är det som
สกูตเตอร์ต้อง อยู่ข้างนอก
försöker vrida upp en öppning på Malmös försvar.
แดดเริ่มจะออกแล้วค่ะ แดดจะออกตอน6 โมงเย็นเหรอ?